แม้ว่าข่าวล่าสุดจะเป็นเพียงแค่ fake news เรียกยอดไลค์แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าคริสเตียโน Ronaldo นั่นคือสุดยอดซูเปอร์สตาร์ลูกหนังของวงการเมื่อถึงเวลาที่เขาเลิกเล่นเขาจะกลายเป็นตำนานอย่างแน่นอนแต่ทว่าคุณรู้หรือไม่ว่าแม้ว่าในสนามเขาอาจจะโดนปรามาสว่าเป็นพวกขี้เก๊กเห็นแก่ตัวขี้บ่นโน่นนี่นั่นแต่ทว่าหากคุณติดตามเขาจริงๆตอนอยู่นอกสนาม Ronaldo เป็นคนที่จิตใจสูงส่งน่ายกย่องว่าแล้ววันนี้ขอบสนาม special เรื่องเฟี้ยวเลี้ยวมาเล่าเราจะไปรวมความใจหล่อของผู้ชายคนนี้ที่จะทำให้คุณรักเขามากขึ้นหรือคนที่ไม่เคยชอบเขาก็จะรักเขาขึ้นเช่นเดียวกันแน่นอนเริ่มได้เลยครับข้อแรกไม่มีรอยสักอันนี้ทุกคนรู้กันอยู่ดีบรรดานักเตะชื่อดังทั้งหลายมักจะมีรอยสักเท่ๆตามตัวซึ่งมันก็เป็นเรื่องปกติเรื่องแฟชั่นไม่มีอะไรผิดทั้งนั้นแต่ทว่า Ronaldo ซี อาร์ เซเว่น ไม่มีรอยสักตามร่างกายเลยแม้แต่จุดเดียวสาเหตุก็เพราะว่ามันจะทำให้เขามีปัญหากับการบริจาคเลือดที่เขาทำเป็นประจำอย่างสม่ำเสมอนั่นเองโอ้โหโคตรหล่อ สอง ให้ของขวัญสุดท้ายในชีวิตกับแฟนคลับย้อนกลับไปเมื่อช่วงปี สองพันสิบสอง มีข่าวว่าหนุ่มน้อยวัยเก้าขวบคนหนึ่งนะครับที่เป็นแฟนบอลของสโมสรเรอัลมาดริดกำลังจะจากโลกนี้ไปหลังจากที่เขาป่วยหนักเป็นโรคมะเร็งแพทย์ก็หมดหาทางเยียวยารักษาเพราะว่าอาการเข้าสู่ระยะสุดท้ายได้แต่ทำใจรอเวลามาถึงเท่านั้นซึ่งแพทย์ก็บอกว่าเจ้าหนูคนนี้เป็นแฟนบอลของคริสเตียโน Ronaldo แน่นอนว่าเมื่อรับ Ronaldo ทราบข่าวนี้นะครับเขาก็ได้เชิญเด็กคนนี้และครอบครัวมาชมที่เกมลาสพามัสและยังมอบของที่ระลึกให้กับหนุ่มน้อยทั้งถ่ายรูปลายเซ็นรวมทั้งยังช่วยออกค่ารักษาพยาบาลทั้งหมดให้กับครอบครัวหนุ่มน้อยคนนี้ซึ่งแม้ว่าปัจจุบันเด็กคนนี้จะจากโลกใบนี้ไปแล้วแต่ทว่าก่อนที่จะอำลาโลกเขาได้รับของขวัญที่น่าประทับใจจากนักเตะที่เขาชื่นชอบที่สุดข้อ สาม เป็นแรงบันดาลใจให้กับเด็กทั่วโลกเมื่อสิบกว่าปีก่อนมีข่าวสึนามิที่อินโดนีเซียทำลายทุกสิ่งทุกอย่างที่ขวางหน้าและตอนที่สื่อไปทำข่าวหนึ่งในภาพที่ถูกพูดถึงคือภาพที่เด็กน้อยคนหนึ่งใส่เสื้อที่ปักชื่อของ Ronaldo เกาะไม้กลางน้ำเพื่อให้รอดชีวิตซึ่งพอนักข่าวไปสืบสาวราวเรื่องก็มีชื่อว่ามาตูนิสแน่นอนแหละครับว่าเมื่อ Ronaldo รู้ข่าวเขาจัดการส่งเสื้อกับลายเซ็นมาให้มาตูนิสและเมื่อมีโอกาสทำงานให้กับยูนิเซฟเขาก็ได้เยี่ยมเยียนมาตูนิสและไปให้กำลังใจด้วยตัวเองซึ่งหลังจากนั้นไม่นานจากเด็กที่เกือบตายกับภัยพิบัติมาตูนิสวันนี้ได้สานฝันตัวเองกับการเป็นนักฟุตบอลแบบเดียวกับฮีโร่ของเขาไปแล้ว สี่ เอารางวัลมาประมูลช่วยเด็กๆที่ฉนวนกาซาคุณอาจจะมองว่า Ronaldo เป็นพวกบ้ารางวัลส่วนตัวแต่ทว่ากับเรื่องนี้มันอาจจะไม่ได้เป็นอย่างนั้นเลยย้อนกลับไปปี สองพันสิบสอง นะครับตัวของ Ronaldo ตัดสินใจนำรองเท้าทองคำยุโรปของตัวเองมาประมูลได้ไปกว่า สอง ล้านยูโรหรือประมาณ เจ็ดสิบห้า ล้านบาทและก็นำเงินจำนวนนี้ไปช่วยเหลือเด็กที่กำลังอดอยากปากแห้งจากเรื่องวุ่นวายที่ฉนวนกาซาระหว่างอิสราเอลกับปาเลสไตน์ ห้า ช่วยแฟนบอลให้รอดจากคุก Ronaldo เป็นนักเตะที่แฟนๆ อยากจะใกล้ชิดแต่ว่าในฐานะระดับซูเปอร์สตาร์ของวงการ การเดินเข้าไปหาเขามันจึงยากเย็นเสียเหลือเกินบางคนเลยใช้วิธีสุ่มเสี่ยงคือการบุกลงมาในเกมสนามที่ Ronaldo ลงมาแข่งโดยเกมอุ่นเครื่องที่เรอัลมาดริดพบกับเชลซีเมื่อปี สอง พันสิบสาม ได้มีแฟนบอลรายหนึ่งวิ่งเข้ามาสวมกอดพี่โดซึ่งพี่โดก็กอดกลับแบบเต็มใจแต่ทว่าการกระทำข้อนี้ถือว่าผิดกฎหมายและต้องสั่งจำคุกแฟนๆคนนี้แต่อย่างไรก็ตามเมื่อ Ronaldo ทราบเรื่องเขาก็ได้ติดต่อไปยังเจ้าหน้าที่ขอให้ปล่อยแฟนบอลรายนั้นไปเพราะว่าเขาเองไม่ได้เป็นอะไรดังนั้นไม่ถือว่าเป็นคดีซึ่งเขาเองไม่เอาเรื่องอะไรจนสุดท้ายแฟนบอลติ่งพี่โดรายนั้นก็รอดคุกไปเฉยเลย หก ไม่ลืมคนเบื้องหลัง Ronaldo มักจะโดนมองว่าเป็นพวกเห็นแก่ตัวสนแต่สถิติตัวเองแต่ทว่าจริงๆแล้วเขาไม่เคยมองข้ามคนที่คอยสนับสนุนเขาเลยโดยเฉพาะทีมงานเบื้องหลังที่ไม่มีใครสนใจสักเท่าไหร่ชื่ออะไรแฟนๆคงไม่รู้ด้วยซ้ำแต่ทว่าหลังจากที่ได้แชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกกับเรอัลมาดริดเมื่อปี สองพันสิบแปด ตัวของ Ronaldo เองก็ได้ซื้อรถแจกให้กับสตาฟและทีมงานที่ทำให้ร่างกายของเขาแข็งแรงขึ้นแม้อายุจะมากขึ้นทุกคนรวมไปถึงโบนัสหนึ่งล้านยูโรหรือประมาณสี่สิบล้านบาทตัวเขาได้มาก็มอบมันให้กับทีมงานเช่นเดียวกันครับสิ่งสุดท้ายดูแลครอบครัวอย่างดีจากที่เคยโคตรจนมาก่อนและตอนนี้กลายเป็นมหาเศรษฐีครับโลก Ronaldo ก็ไม่เคยลืมว่าครอบครัวเป็นสิ่งสำคัญที่ทำให้เขามาถึงจุดนี้ดังนั้นเมื่อเขารวยมีเงินเขาก็จะไม่ยอมให้คนที่เกี่ยวข้องกลับไปลำบากแน่นอนวันนี้ ซี อาร์ เซเว่น ช่วยให้คุณแม่มีชีวิตที่สุขสบายไม่ต้องลำบากอีกแล้วส่วนธุรกิจแบรนด์เสื้อผ้าก็เปิดให้พี่สาวได้บริหารกิจการหรือภรรยาสุดสวยอย่างจอร์จีน่าโรดริเกซที่มีเงินพอตัวกับการเป็นนางแบบชื่อดังแต่มีการเปิดเผยเหมือนกันนะครับว่า Ronaldo ให้เงินเมียใช้ตกเดือนละหนึ่งแสนยูโรหรือประมาณสี่ล้านบาทต่อเดือนเลยแหละครับโอ้โหเมีย Ronaldo ได้เงินเดือนละสี่ล้านว่ะและก็ฝากถึงแฟนบอลเลเวลหนึ่งทุกคนที่คิดว่าขอบสนามเป็นติ่งโดทำคลิปนี้มาเพราะเกลียด Messi บอกอีกทีว่าพวกมึงนี่มีหัวไว้กั้นหูจริงๆขอบสนามชื่นชม Ronaldo และรัก Messi มากเหมือนกันแถมยังทำคอนเทนต์มาเล่าสู่กันฟังครบทั้งคู่ขอเถอะครับเปิดใจฟังเรื่องราวของทั้งคู่แล้วคุณจะชื่นชมทั้งสองคนอย่าเอานิสัยชอบอันนี้ต้องเกลียดอันนี้มายัดใส่กันจะขอบคุณมากถ้าหากคิดกันไม่ได้นายอย่าดูบอลเลยบอกตรงๆ Ronaldo ก็ดี Messi ก็เด่นครับและนี่คือขอบสนาม SPECIAL หากดูแลเฟี้ยวฟ้าวเอื้อมนิ้วยาวๆมากดไลค์ให้เราด้วยเด้อ สนับสนุนโดยตุ่มตามขนมอบกรอบรสข้าวโพดโคตรอร่อยพร้อมปลดปล่อยให้ลิ้มลองแล้ววันนี้ทุกร้านค้าดังทั่วประเทศ